คุณแม่ โอ้ยคุณลูกเห็นถึงวิ่งออกมา อันนี้ลูกคุณแม่เลยฝาแฝดคุณแม่เลยเหรอคะ เอออันนี้ฝาแฝดคุณแม่เลยเหรอคะ เด็กชายทม ฝาแฝดคุณแม่เลย น้อง เอ้น้อง โตกันหมดแล้ว เดี๋ยวจะมีพี่ๆใจดีมารับไปเลี้ยงแล้วนะคะ นะคะน้อง มือลอยปลาค่ะ กลัวกลัว คนช่วย